จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เห็นชอบโครงการพักชำระหนี้ให้เกษตรกรรายย่อย ตามนโยบายของรัฐบาล ผ่านระบบธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โดยช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่ประสบปัญหาหนี้สิน เพื่อให้มีโอกาสฟื้นฟูตนเองในการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกรรายย่อยให้ดีขึ้น กรมประมง จึงกำหนดกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อให้เกษตรกรเป้าหมายได้มีโอกาสเลือกเป็นอาชีพในอนาคต หรือเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ตลอดจนเพื่อรองรับ และสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลดังกล่าว ปลาตะเพียนขาวเป็นปลาพื้นเมืองที่สามารถนำมาเลี้ยงและเพาะขยายพันธุ์ได้ง่าย ในด้านโภชนาการ นับเป็นปลาที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในหมู่คนไทยทั้งในเมืองและชนบท ปลาตะเพียนขาว มีลักษณะลำตัวป้อมแบนข้างหัวเล็กปากเล็ก ริมฝีปากขอบส่วนหลังโค้งยกสูงขึ้น ความยาวจากสุดหัวจรดปลายหาง สองจุดห้า เท่าของความสูง จะงอยปากแหลม มีหนวดเส้นเล็กๆสองคู่ ต้นของครีบหลังอยู่ตรงกันข้ามกับเกล็ดที่สิบของเส้นข้างตัว เกล็ดตามแนวเส้นข้างตัวมี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด เกล็ด ลำตัวมีสีเงิน ส่วนหลังมีสีคล้ำ ส่วนท้องสีขาว ที่โคนของเกล็ดมีสีเทาจนเกือบดำ ปลาตะเพียนขาวขนาดโตเต็มที่ลำตัวยาวสูงสุดประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ปลาตะเพียนขาวเป็นปลาที่หลบซ่อนอยู่ตามแม่น้ำลำคลองหนองบึง ที่มีกระแสน้ำไหลอ่อนๆหรือน้ำนิ่ง เป็นปลาที่ทนต่อความเปลี่ยนแปลง และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี ทั้งยังเจริญเติบโตในน้ำกร่อยที่มีความเค็มไม่เกินเจ็ดส่วนพัน อุณหภูมิเหมาะสมสำหรับปลาชนิดนี้อยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส นิสัยการกินอาหาร ลูกปลาตะเพียนขาววัยอ่อนกินสาหร่ายเซลล์เดียวและแพลงก์ตอนขนาดเล็ก ส่วนพวกปลาขนาด สามถึงห้า นิ้วกินพวกพืชน้ำเช่นแหนเป็ดสาหร่ายพุงชะโดผักบุ้ง สำหรับปลาขนาดใหญ่ สามารถกินใบพืชบกเช่นใบมันเทศใบมันสำปะหลังหญ้าขด และอื่นๆ ลักษณะภายนอกของปลาคล้ายคลึงกันมาก แต่เมื่อใกล้ผสมพันธุ์จะสังเกตได้ง่ายขึ้น คือตัวเมียจะมีท้องอูมเป่ง พื้นท้องนิ่มและรูก้นกว้างกว่าปกติ ส่วนตัวผู้ท้องจะแบนพื้นท้องแข็ง ถ้าเอามือลองรีดเบาๆที่ท้อง จะมีน้ำสีขาวขุ่นคล้ายน้ำนมไหลออกมา หากเอามือลูบตามแก้ม จะรู้สึกสากมือ การเลือกสถานที่ การเลือกสถานที่เลี้ยงเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลให้การเลี้ยงปลาประสบผลสำเร็จหรือไม่ ดังนั้นในการเลือกสถานที่และออกแบบบ่อควรทำด้วยความรอบคอบ โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆดังนี้คือ หนึ่ง ลักษณะดินควรเป็นดินเหนียวหรือดินเหนียวปนทรายน้ำไม่รั่วซึมสามารถเก็บกักน้ำได้ไม่ควรเลือกพื้นที่ที่เป็นดินทรายหรือดินปนกรวด สอง ลักษณะน้ำ พื้นที่เลี้ยงควรอยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติเช่นแม่น้ำลำคลองที่มีน้ำตลอดปีหรืออยู่ในเขตชลประทาน หากเป็นพื้นที่ที่อาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียว ควรพิจารณาปริมาณฝนที่ตกในรอบปีด้วย สาม แหล่งพันธุ์ปลา เพื่อความสะดวกในการลำเลียงปลามาเลี้ยง พื้นที่เลี้ยงไม่ควรอยู่ห่างไกลจากแหล่งพันธุ์ปลา สี่ ตลาด แม้ว่าหลังจากจับปลาขายจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงปากบ่อแต่หากพื้นที่เลี้ยงอยู่ใกล้ตลาดจะทำให้ได้เปรียบในการขนส่งผลผลิตเพื่อการจำหน่าย บ่อเลี้ยง ควรเป็นบ่อขนาด สี่ร้อย ตารางเมตรจนถึงขนาด หนึ่ง ไร่หรือมากกว่านั้น ความลึกของน้ำในบ่อควรให้ลึกมากกว่า หนึ่ง เมตร ใช้เลี้ยงลูกปลาที่มีขนาดความยาว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรขึ้นไป ในอัตราส่วน สามถึงสี่ ตัวต่อตารางเมตรหรือ ห้าพัน ตัวต่อไร่ บ่อใหม่ หมายถึงบ่อที่เพิ่งขุดใหม่ และจะเริ่มการเลี้ยงเป็นครั้งแรก บ่อในลักษณะเช่นนี้ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคพยาธิที่ตกค้างอยู่ในบ่อ เพียงแต่บ่อใหม่จะมีอาหารธรรมชาติอยู่น้อย หากภายในบ่อมีคุณสมบัติของดินและน้ำไม่เหมาะสม ก็ต้องทำการปรับปรุง เช่น น้ำและดินมีความเป็นกรดเป็นด่างต่ำกว่า หกจุดห้า ก็ต้องใช้ปูนขาวช่วยในการปรับสภาพ บ่อเก่าหรือบ่อที่ผ่านการเลี้ยงมาแล้ว หลังจากจับปลาแล้วสูบน้ำออกให้แห้ง ทิ้งไว้ไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน จากนั้นใส่ปูนขาวฆ่าเชื้อโรคและพยาธิ พร้อมทั้งปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของพื้นบ่อ แต่ถ้าเป็นบ่อที่มีเลนอยู่มาก ควรลอกเลนขึ้นก่อน และจึงค่อยใส่ปูนขาว แต่ถ้าไม่สามารถสูบน้ำให้แห้งได้ จำเป็นต้องกำจัดศัตรูปลาให้หมดเสียก่อน ศัตรูของปลาตะเพียนได้แก่พวกปลากินเนื้อ เช่น ปลาช่อน ปลาดุก กบ เขียด และงู
การที่เราจะนำปลาปล่อยเลี้ยงนะคะ เริ่มต้นจากการลำเลียงขนส่งจากแหล่งจำหน่าย โดยการจะใช้การลำเลียงในเวลาช่วงเช้าจะเหมาะสมที่สุด เพราะหนึ่งอุณหภูมิจะจะต่ำและทำให้ปลามีความแข็งแรงขึ้นนะคะ หลังจากที่เราได้ได้ปลาจากแหล่งซื้อแล้ว ควรมีการลำเลียงอย่างรวดเร็วไปลงปล่อยเลี้ยงในบ่อดิน ก่อนการปล่อยลงเลี้ยงควรมีการแช่ถุงปลา สิบถึงยี่สิบ นาทีในในบ่อที่เราจะลงปล่อยลูกปลาลงเลี้ยง เพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิให้น้ำในถุงและนอกถุงมีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นเปิดถุงช้าๆ ให้น้ำภายนอกถุงเข้าไปในภายในถุง หลังจากนั้นก็ให้ลูกปลาว่ายออกมาเอง แล้วก็เทถุงปลาเบาๆค่ะ ในการปรับอุณหภูมินี้ประโยชน์คือ หนึ่ง เพื่อลดอัตราการสูญเสีย สอง ทำให้ลูกปลามีความแข็งแรงขึ้น ในการที่เราจะปล่อยปลาลงทันทีนี้จะทำให้ปลาเกิดอาการช็อกและเกิดความสูญเสียได้มากขึ้นค่ะ
การเลี้ยงปลาตะเพียนขาว สามารถเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้ เพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ภายในบ่อให้ได้เต็มที่ ปลาที่เหมาะสมในการเลี้ยงรวมกับปลาตะเพียนขาว จะต้องไม่มีนิสัยที่ชอบทำร้ายปลาชนิดอื่น และไม่ควรเป็นพวกปลากินเนื้อ ปลาที่จะเลี้ยงจนโตได้ขนาดตามที่ต้องการ นอกจากใช้อาหารธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในบ่อ ผู้เลี้ยงจำเป็นต้องให้อาหารสมทบเพิ่มเติม เพื่อเป็นการเร่งให้ปลามีอัตราการเจริญเติบโตเร็วขึ้น อาหารสมทบดังกล่าว ได้แก่แหนเป็ดและไข่น้ำ เศษผักต่างๆโดยวิธีต้มให้เปื่อย ผสมกับรำหรือปลายข้าวที่ต้มสุก กากถั่วเหลือง กากถั่วลิสง ใช้แขวนหรือใส่กระบะไม้ไว้ในบ่อ ส่วนอาหารจำพวกเนื้อสัตว์หรือสัตว์ที่มีชีวิต เช่นตัวไหม ปลวก ไส้เดือน หนอน มด ใช้โปรยให้กิน อัตราการใส่ปุ๋ยคอก ที่นิยมใช้กันส่วนใหญ่อยู่ในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ใส่ทุกๆช่วง สองสาม เดือน ปริมาณแตกต่างกันไปตามสภาพของบ่อและความหนาแน่นของปลาที่เลี้ยง ปัญหาทั่วไปที่อาจจะพบ ได้แก่ปลาเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร ทั้งนี้เพราะไม่ได้ถ่ายเทน้ำเป็นประจำ จึงทำให้เกิดเห็บปลาและหนอนสมอ อันเป็นพยาธิของปลา หรือโรคจากแบคทีเรีย ซึ่งเกิดจากการเลี้ยงปลาแน่นเกินไป ปัญหาเหล่านี้ ผู้เลี้ยงควรศึกษาและแก้ไขโดยใกล้ชิด พร้อมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำในด้านวิชาการ จากเจ้าหน้าที่ของกรมประมงอย่างเคร่งครัด การเกิดโรคของปลาที่เลี้ยง มักเกิดจากปัญหาคุณภาพของน้ำในบ่อเลี้ยงไม่ดี ซึ่งอาจเกิดจากการให้อาหารมากเกินไปจนเกิดเน่าเสีย หรือการระบายน้ำไม่ดีพอ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดโรคกับปลาที่เลี้ยง ควรหมั่นตรวจสอบคุณภาพของน้ำอย่างสม่ำเสมอ ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีหรือยาปฏิชีวนะเพื่อการรักษา ควรตรวจสอบโรคที่เกิดกับปลา และจัดหาสารเคมีหรือยาปฏิชีวนะเพื่อทำการรักษาโรคนั้น โดยก่อนใช้ควรอ่านคู่มือหรือฉลากยาให้เข้าใจเสียก่อน แล้วปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
คือคือปลาตะเพียนขาวนี่นะฮะคือแบบว่าที่เลี้ยงกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็คนก็นิยมเลี้ยงนะฮะเพราะว่าเรื่อง รสชาติของปลาตะเพียนขาวเนี่ย คือกินอร่อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแปลงเป็นอาหารอย่างอื่นได้ได้เยอะนะครับ ครับ ทีนี้ส่วนมากที่เราเราจับขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือ ถ้าหากว่า เราเราเราต้องการตามขนาดถ้าหากว่าจะให้ได้ราคาดีนะฮะก็ต้อง ประมาณ สองตัวกิโลนะครับราคาก็อยู่ในเราประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับถึงถึงสามสิบด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า ถ้าตัวเล็กหน่อยนะครับตัวเล็กหน่อยก็บางทีแบบว่าเขาเลี้ยงเลี้ยงคะกันนะฮะหมายว่า หลายชนิดรวมกันทีนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ที่เขาจับขึ้นมาอันนั้นตัวเล็กก็อันนั้นประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวกิโลครับอันนั้นก็ สัก ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดถึงยี่สิบบาทอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับถ้าเล็กจัดๆก็ถึงประมาณสิบห้าบาทก็มี
ปลาตะเพียนขาวเป็นปลาพื้นบ้านของคนไทย ประชาชนนิยมบริโภคอย่างแพร่หลาย สำหรับผู้เลี้ยง ปลาตะเพียนขาวเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เจริญเติบโตเร็ว เป็นที่ต้องการของตลาด ส่วนต้นทุนการผลิตก็ไม่สูงมาก ดังนั้น การเลี้ยงปลาชนิดนี้ จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่ง